โอ้ยพี่น้อง บ้านป่าอเมริกาเนาะ ฮ้อนคัก บ้านป่าแต่ว่าบ่ชนบทเด้อค่ะ เพราะว่าติดในเมือง 2 นาทีเด้อจ้ะ มันเป็นฝั่งน่ะนะ มันเป็นเมืองที่ฝั่งเมืองกับฝั่งป่าหั่นนะ มันก็เลยบ่ได้เป็นอันนี้ปานใด บ่ได้อยู่ในอันนี้ปานใด บ่อยู่นอกเมืองหา อยู่ในเมืองอยู่พี่น้อง มันเป็นเมือง มันเป็นอำเภอที่แบบมีแต่ป่าหั่นนะ โอ้ สินึ่งข้าวพี่น้อง ฮ้อนหลาย โอ้ย เป็นอากาศที่ฮ้อนคักฮ้อนแน่เบิ่งแน่ ไฟคือแดงดีแต่ใจว่าอยู่ อันทางมานึ่งกันจักบาท เมื่อวานนึ่งฟืนแล้วหม้อมันดำพี่น้อง แต่ว่าก็มีสองหม้ออยู่ดอก อันเฮ็ดแก๊สในบ้านกับเฮ็ดอันนี้ไว้ให้กิน อันเฮ็ดกินไว้เอาบรรยากาศมันนะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศร้อนบ่ไหว สิมานั่งกินบรรยากาศบ่ได้ดอก ร้อน แล้วมื้อก็นั่งกินอยู่นี่แหละ มันบ่ได้ที่ละบาดมันร้อนพี่น้อง เอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ขนาดว่าอยู่ในป่าเด้ ปกติบ่เย็นเย็น เย็นเยือกเลยแหละ เพราะว่าแดดบ่ค่อยถึงปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันตามที่ประกาศเขานั่นล่ะว่า 3 มื้อฮ้อนเนาะ วันจันทร์ ตั้งแต่ 4 มื้อ ตั้งแต่อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ นี่แหละมื้อสุดท้ายแล้ว บัดนี้ก็สิธรรมดาซั่น มื้อนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดว่าซั่น มันบ่แม่น แต่ว่าสำหรับข่อยหม่องนี้มันบ่ได้อันอากาศอันนั้น แดดมันบ่ได้ฮ้อนเนาะ เพราะมันแดดบ่ถึงปานใด แต่ว่าอากาศมันอบอ้าวพี่น้อง อบ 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 คือเตาอบนี่ออกมาแล้วบ่เหนียวเบิดโต ตายห่า จนว่าเมืองใหญ่ๆ เขาเมืองเก่า เมืองล็อกฟอร์ดน่ะเนาะ แฟนไปทำงานอยู่หม่องเก่าแล้ว เพิ่นก็เที่ยวเอานะ โอ้ย เพิ่นว่าจนว่าห้างใหญ่เว้ามาเด้อเนาะ อันเขาปิดว่าซั่น มื้อนี้มันอันระบบขัดข้องเนาะ ก็สิแอร์เขาอีหยังนั่นล่ะ ระบบเขาว่าซั่น ป๊าด ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เฮายังว่าโชคดีเด้อยู่ในป่าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ขนาดว่าอยู่ในป่านี่ข่อยก็ยังสิตายแล้วพี่น้อง อบอ้าว มันอ้าวซื่อๆ เด้ อ้าว ถ้ามันบ้านเฮาบ่มันเห็ดเกิดอันแตกป่าแล้วบ่ อ้าวแบบคือยังสิตายนี่แบบ โอ้ย อ้าวคักอ้าวแน่ บ่ไหว นึ่งข้าวยามมื้อแลงเนาะ บ่จักอันจักจังฮ้องสวดๆ อยู่ พุ่นน่ะ ที่นี่อเมริกาพุ่นแหล้ว <laughs> นึ่งเอาบรรยากาศซื่อๆดอกพี่น้อง แต่ก็กินอีหลีแหละ พ่อใหญ่นี่ว่าจักเฮ็ดหยังคือผีบ้าแท้เจ้า ซั่น เออ ผีบ้านั่นล่ะ ข้อยก็เลยว่า สิเฮ็ดอาหารข้อยสิผีบ้าอิหยังเนาะ มันก็ค่อยบ่ได้เปลืองแก๊สเฮาในบ้านนำตั๊ว ก็เลยว่า เพราะว่าเฮาใส่ฟืนเนาะพี่น้อง ใส่ฟืนใส่ถ่านเฮาเฮ็ดเองหั้นเนาะ ฟืนก็บ่จักอึด เต็มป่าอยู่ มื้อวานนี่สุมสุมสู่แลงอยู่แล้วนะ เฮาก็ปิ้งย่างซุมื้ออยู่แล้ว แบบว่ามันติดนิสัยพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่นี่ แบบขนาดอยู่ในเมืองเด้ อยู่บ้านหลังเก่าหั้นเนาะ ก็ยังหาทางแบบดังไฟซุมื้อหั้นนะ เอาควันไฟซื่อๆเนาะ ข้อยบ่มีมื้อใด ขนาดหิมะข้อยยังดังไฟให้พี่น้องคิดเบิ่งอยู่คลิปเก่าๆข้อยอะเนาะ แบบว่ามันติดหั้นนะ แบบมันได้บรรยากาศคือบ้านเฮา ถ้ามันได้กินควันไฟเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็เลยดังซุมื้อ แบบจนได้ซื้อแบบพ่อใหญ่นี่บ่ ขาดบ่ได้ดอกไก่สด ไก่กับปลา พวกไก่พวกปลาพวกเนื้อหั้นนะ เพิ่นสิซื้อมาไว้แบบอย่างหลายเลย บ่แม่นซื้อมาติดไว้ซื่อๆเด้อ อย่างหลาย เพราะว่าเมียมักปิ้งย่างเนาะ แบบว่าลางเทื่อก็ปิ้งสู่หมากินจั่งซี้นะ กินกับหมากับแมวจั่งซี้นะ แต่ว่าให้ฝรั่งกินลาวบ่กิน พี่น้อง ลาวบ่กินอาหารไทย ข้าวนี่ลาวบ่กิน ลาวบ่เคยกินข้าวจักเทื่อ ข้าวเม็ดนี่แหละพี่น้อง บ่กินเลย โอ้ย น้ำก็บ่กิน ลาวสิกินแต่โค้กกับอาหารแบบ อาหารที่เขาสั่งมากินหั้นนะพี่น้อง อาหารแบบพิซซ่า แบบอิหยังเบอร์เกอร์ เบอร์เก้ อิหยังซี้นะ ข้อยละเงิดคนอิหยังบ่กินข้าวบ่กินน้ำ ผักก็บ่กินแหม ไปสั่งอาหารเนี่ยว่าลาวบ่เอาผัก แนวก็สุขภาพก็บ่ดีอยู่แล้ว ลาวก็บ่กินพวกนี้ เฮาก็บ่ฮู้นำเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเม็ดนี่ข้อยละเงิด คือเขาคือบ่กิน หึ บ่เคยกินว่าซั่น ก็อาจสิเคยแหน่ แต่ว่าหั้นสิบ่กินนะ ลาวบ่กินเลย โอ้ เฮาชวนกินกับข้าวบ่ ข้อยสิเฮ็ดให้แซ่บๆ บ่ บ่อยากกิน ย้านสันอันนี้ว่าซั่น เออ บ่กินก็ดีละ บ่ต้องกินแล้ว ข้อยบ่ได้ยากนำเด้พี่น้อง ลาวซื้อลาวสั่งมากินโลด อยู่มานำกัน 5 ปีกว่าแล้ว 5-6 ปีแล้ว ลาวก็ยังบ่อันนี้เนาะ ก็กินตามประสาลาวพี่น้อง ข้อยก็กินตามประสาข้อย ก็กินผู้เดียวข้อยแหล้ว ก็จั่งว่าบ่ได้ปิ้งหลายล่ะพี่น้อง พอกินผู้เดียวเนาะ กินส่ำอิ่มน่ะนะ กินบ่เบิดก็กิน กินกับหมาแหน่ ยามปิ้งลางเทื่อก็อย่างมากก็ปลาทูสองโตจั่งซี้เนาะ คาบหนึ่งหั้นเนาะ ปลาทู แล้วก็เฮาก็มีอย่างอื่นแกม ไข่ต้มอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็อิหยังละอีกอันหนึ่ง ข้อยแกงอ่อม มันต้องมีสามอย่างนะกับข้าว แกงอ่อม แกงหยังนี่ บัดเทื่ออิหยังก็ซ่าง แต่ละมื้อแต่ละคาบมันต้องมีจักสามอย่างขึ้นไปหั้นนะ คนไทยเฮาเนาะ เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าฝรั่งเขาบ่ยากได้ กินอย่างเดียวจานเดียวไปโลดหั้นนะ เพิ่นว่า คนไทยนี่กินอาหารแบบเต็มโต๊ะเลยเนาะ แม่นอีหลีเด้ มันก็ค่อยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก เพิ่นก็เบิ่ง กินนั่นกินนี่ แบบกินอันนั้นแล้วกินอันนี้ก็บ่แล้วหั้นนะ กินซะเต็มโต๊ะโลดหั้นนะ กินแล้วก็หาแนวอื่นมากิน <laughs> จับๆ แจบๆ อีกหั้นนะ ยังบ่ว่างพี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดฮั้วให้มันแล้ว แต่ว่ามันบ่แล้วดอก สิถ้าหน้าหนาวบ่จัก แบบให้อันนี้มันเบิดไปนะ เฮาเฮ็ดบ่ไหวนะพี่น้อง เขาเอิ้นหยัง ให้ใบไม้ ให้ต้นไม้น้อยๆ นี่ให้มันตายหั้นนะ ให้มันหนาอันนี้มา ให้มันแปน ถ้าหนาวมาหรือว่าหิมะมา เขาก็สิหล่นใบหล่นหยังหั้นนะพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดง่าย อันนี้ข้อยบ่ไหว ข้อยฮ้อน โอ้ย ปกติข้อยมักเด้ แต่ว่าหั้น ไปตัดไม้ ตัดซุมื้อบัดนี้ ลาวก็เลยว่า เออ เซาเฮ็ดซะ เดี๋ยวให้มันเปลี่ยนฤดูค่อยเฮ็ดว่าซั่น แบกฟืนเนาะ ไปแบกฟืนมาตั้งแต่ท้ายสวนพู้น ตายห่าข้อย ฮ้อนว่าหยัง ฮ้อนว่าแม่นสิตาย มันมาสิอ้อมเบิดเนาะพี่น้อง 11 ไร่สิมาไล่ฆ่าอีนางนี่ ล้อมมันก็บ่ไหวแล้ว มันต้องค่อยๆ เฮ็ดไปพี่น้อง เฮาสิฟ้าวบ่ได้ เฮาเอาเฉพาะอันบริเวณหมาก็พอแล้วนะ เอาบริเวณให้หมาออกมาขี้มาเยี่ยวก็พอซะก่อน มันบ่ไหว แต่ว่ายังเหลียวหาหม่องสิปลูกผักเด้บัดนี้พี่น้อง หม่องนี้คือสิปลูกบ่ได้ดอกนี่ นี่ สวนดอกไม้นี่ปลูกบ่ได้ดอกพี่น้อง หม่องนี้นี่ มันสิบ่งาม หม่องสวนดอกไม้นี่มันต้อง อย่าไปพู้น แดดมันบ่ส่องนั่นแหมพี่น้อง แดดบ่มี แดดอันต้นไม้มันหลาย เจ้าก็เบิ่งติล่ะนี่ อย่างมากก็ได้แค่นี้ แต่ว่ามันบ่ลงสู่พื้นเด้ เห็นบ่ น้อยๆ หนึ่ง แดดเข้าบ่ถึง งานใหญ่หั้นนะ แบบว่างานใหญ่เลย ถ้าตัดต้นไม้เนี่ยเนาะ มันก็ต้องเรื่องเยอะพี่น้อง ค้าน ไคแหน่ข้อยไปตัดไว้อยู่พู้น เห็นบ่อยู่ข้างหน้า อันผืนข้างหน้าเนี่ย ผืนที่เป็นของข่อยข้างหน้าพู้นเนาะ พู้น ผืนแรก ผืนแรกนี่บ่ได้เฮ็ดบ้าน ผืนที่สองเด้นี่ อันโตบ้านอยู่ผืนที่สองพี่น้อง มันก็เห็นหนทางอยู่ดอก หม่องแดดจังป้องน่ะเนาะ เห็นรถผ่านอยู่หั่นนะพี่น้อง จากถนนมาหั่นก็สิประมาณจักไร่แล้ว ความกว้างมันหั่นก็สิบ่ฮู้คือกัน ก็สิบ่ 2-3 ไร่อยู่หั่นบ่ 2 ไร่อยู่ดอกมั้ง นั่นล่ะ บ่มีผู้ใดเข้ามาพื้นที่เฮาดอก ให้พอได้ฮู้ว่า เออ เฮาติดกล้องไว้อยู่ถนนนะ มันก็ฮอดอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันลอดไปหั่นเห็นอยู่ เห็นรถผ่านอยู่ โอ้ย ฮ้อนหลาย ยามมื้อแลงมาก็จั่งซี้ล่ะ หานึ่งข้าวนึ่งน้ำ หากินแต่เจ้าของนี่ล่ะ พ่อใหญ่ลาวบ่กินนำ